สวัสดีครับทุกคนวันนี้แจ็คสตอรี่จะพาทุกคนมา มาเห็ดยังครับแม่
มาเฮ็ดร่องปลูกหอม
มาปลูกหอมนะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะปลูกหอมเราก็ต้องขุดร่องกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวแจ็คจะพาไปดูจริงๆอ่ะเถ้าแก่อ่ะใช้รถไถยกร่องได้แต่เถ้าแก่ไม่ยอมทำกลัวลูกน้องจะว่างนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อยยัง
นี่ละ
เมื่อยแล้วออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยเจ้าของนั่นรถ
บอออกมานั่งถือกล่องซื่อๆนี่
บ่เดี๋ยวสิเห็นหลังคาเด้
<laughs> แจ็ค
เอียงขวาหน่อยคุณแม่
ฮะ
เอียงขวา
เอียงขวาเหรอ
เอียงขวา คนนึงบอกเอียงขวา คนนึงบอกเอียงขวา ขึ้นหนาสิดสิดแม่
นะจังซั่นล่ะคนบ่เคยเฮ็ดงาน
เรามาเริ่มงานกันแล้วนะคะทุกคนขั้นตอนแรกนะ เราจะใช้พลั่วตักเป็นแถวแบบนี้นะคะ ไปจนสุดทางเพื่อที่จะยกล่องซ้ายขวานะครับ ตักซ้ายทีตักขวาทีนะครับ จนสุดนะ เราจะแบ่งงานกันเป็นคู่ๆนะคะทุกคน
โอ้เมื่อกี้มี มีอยู่ช่วงหนึ่งมือตกว่ะ สงสัยจะเห็นแต่ดินว่ะ
กัดดอกเหรอ
บ่ปูอีหลีเนี่ย
อืมกาดตก
เราบ่ปูผ้าดำอีหลีเนี่ย
ไม่ปูนะ
ก็เราจะได้มีงานไง
แม่นบ่ โอ้บ่แม่นล่ะ
แกให้มาถอนหญ้าอีกอ่ะ <laughs>
บ่แม่น ถ้าบ่ปูหญ้าเกิดหลายอีหลีแล้ว
หญ้าเยอะจริง
บ่แล้วไปหาพยางอยู่บ่
ที่จริงแกน่าจะปูผ้ายางน้อยไหมเนาะดำดำคุมหน่อย อย่าเลย
ชิ้นเกรงใจ
ไปเสร็จ
เมื่อก่อนเราบ่ปลูกผ้าดำเสีย
ไม่ปลูก ข้างบนแกจะปลูกพริก
พริก
ครึ่งหนึ่งแกจะปลูกหอม
พริกตอนนี้แกจะเก็บหน้าร้อนปีหน้าเหรอ
แกบอกปลูกโคชชูโคชชูอะไรอย่างเงี้ย
และทิชชู่อ่ะ
กุดชูก็คือ
ทิชชู่ก็เช็ดตูด
งั้นกูงงอึกนึงว่าเอ๊ะทำไมปลูกพริกช่วงนี้วะ
ฟังผิดแล้วมั้ง
พี่กรณ์นี่ขุดไม่สวยเหมือนพวกหนูขุดเลยดูมันเป็นศิลปะ มันไม่เป็นศิลปะเลย
ถ้าให้แม่ทำยิ่งใหญ่เลย เป็นศิลปะโดยตรง
อันนี้คือผู้ชายคนเดียวในซุ้มนะ ผู้ชายคนเดียวที่หล่อที่สุดในซุ้ม
อ้าว
คุดงองอ
พี่กรณ์ขุดคดหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ตรงหนู
โทษเพื่อน
รอ รอสุดในซุ้มนะ จะบอกให้เดี๋ยว
หนูว่าดิ
ผู้ชายคนเดียว
ไอ้นี่ฉันว่าทำไมหน้ามันใหญ่จัง
ไม่น่าล่ะพี่กรณ์ทำงานไม่ค่อยเหนื่อย ดูกำลังใจสิ ยกเหมือนอยากจะฟาดเลยใส่เมีย
เหมือนโกรธแค้นอ่ะ เขินเหรอ
เขินฟาดเมียตายไม่ใช่เขินนะแค้น
มีอะไรก็ไปแค้นบนเตียงนะจ๊ะ
น่าจะมาดูหน่อยนะ
นี่นะทุกคนจะเป็นต้นกล้าผักกาดนะทุกคนบ้านเราเอิ้นว่าผักกาดหินน่ะนะพี่น้องที่กินแล้วมันหินหินกินกับป่นน่ะนะ ทุกคนดูเถ้าแก่แจ็คให้ลูกน้องทำลูกน้องก็ทำไม่เป็นไม่ถูกใจทำเองเลยจ้า ไม่ทำเองตั้งแต่แรกแล้วจังบ่ต้องเฮ็ดซ้ำเฮ็ดซากเนาะพี่น้องมักยากเด้เถ้าแก่ข้อยนั่น ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการปลูกหอมนะทุกคน
เพื่อจะเสียสละ
แต่ว่าหอมอันเนี้ยมันเป็นหอมต้นใหญ่ๆนะทุกคน
แกกลัวไอ้นี่หรือเปล่า
หนูว่าแกกลัวมันตาย
ที่ทุกคนจะเห็นเวลาที่มีคลิปรีวิว
ไม่ใช่หรอก
ไหนตรงไหนทำไม
กับข้าวอะต้นหอมต้นใหญ่ๆอะทุกคน
เบี้ยวไปเรื่อยเลยวะ
นั่นแหละ อันนี้คือที่แจ็คปลูก
มัน ฉีกอันนี้ฉีกไม่ไป
ที่สวนแจ็คปลูกไว้นะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ปลูกเป็นกิจจลักษณะอะไรหรอก
ถ้างั้นก็ไม่ให้เข้าแล้วจะไปถึงได้ยังไง
เพราะว่าเถ้าแก่เขาปลูกไว้แค่
เข้าเข้าเข้าเครื่อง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 
นิดหน่อยไม่เยอะเพราะว่าเอาไว้ทำกิมจิกินเฉพาะคนในบ้านเขาแล้วก็แจกให้ลูกน้องแค่นั้นนะทุกคน
พี่ถิง หนูว่าไม่งั้นมันก็จะไม่เข้ากัน
เดี๋ยวเราไปปลูกกัน
หนูจะโยนให้ก็ไอ้นี่แบ่งเองแล้วกันนะว่าจะปลูกอะไรยังไง
เอออะอะ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
นั่นไงพี่หลิว
อ่ะเอามาแล้ว
เออมาแล้ว
โอ้ย ตรงปะ เดี๋ยวหนูไปเอาไม้มาขีดดีกว่าแม่เดี๋ยว
เออว่างั้นแหละเอามากั้นเอาไว้ดีกว่าแจ๊ค
ปกติถ้าเขาปลูกเป็นไร่ต้นหอมจริงๆเนี่ยเขาจะมี
ให้น้องขีดให้
mark ปลูกว่าอ่า mark สำหรับปลูกนะทุกคนก็คือจะมีเครื่องหมายสำหรับปลูกบางที่เขาก็จะปลูกในผ้ายางนะทุกคนเขาก็จะเจาะผ้าดำอ่ะผ้ายางที่ปูดินน่ะ
แม่ปลูกอันนึงก่อน
ไว้ให้เรารู้ว่าเราต้องปลูกตรงไหนอันนี้เถ้าแก่เขาปลูกแค่แบบไม่เยอะเขาก็เลยให้เรากะกะเอา
เออแม่ปลูกเป็นแถวไว้หนูจะขีดตาม
และนี่ก็คือต้นหอมที่เราปลูกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็จะสเปะสปะนิดนึงนะทุกคน แต่เดี๋ยวพอเรารดน้ำไปแล้วมันก็จะสวย ตอนนี้นะครับ เถ้าแก่ของแจ็คกำลังหว่านปุ๋ยนะทุกคน ก่อนที่จะคลุมผ้ายางทับอีกทีนึง การคลุมผ้ายางนะครับ จะเป็นการควบคุมพวกวัชพืช ก็คือพวกหญ้านะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องมาถอนหญ้าบ่อยๆนะ
ยัง
อืม
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการปูผ้ายางนะทุกคน
เห็นเมื่อวาน นี่นะที่เราถือเอานะที่เราบริหาร
เพื่อที่จะได้
เดี๋ยวแกเจาะ
อุปกรณ์
คลุมหน้า
เอา
มาใช้
ดินไว้นะ เราจะ
ที่เขาถือกันมือเอาแล้วก็ให้ดึงดึงดึงนะ
อ่าคลุมทุกแถวเลยนะทุกคนทั้งหมดก็คือสามแถวสามร่องที่เราขุดกันไว้นะทุกคน
ทีเนี้ยไม่ถือนะ ไม่เลย
ที่สำคัญนะทุกคน นอกจากการคลุมผ้ายางนี้จะเป็นการควบคุมวัชพืชไม่ให้หญ้าเกิดแล้วนะทุกคน การคลุมผ้ายางนี้ยังรักษาความชื้นที่อยู่ในดินได้ด้วยนะทุกคน เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับหลังจากดึงผ้ายางที่คลุมดินไปจนสุดฝั่งนู้นแล้วนะครับ เถ้าแก่กับพี่กรณ์จะใช้ดินนะครับ ถมผ้ายางไว้ให้แน่นนะ ก็คือใช้ดินทับผ้ายางไว้ให้แน่น แล้วก็มาดึงฝั่งทางนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้ผ้ายางเนี่ยคลุมหน้าดินให้ตึงนะทุกคน นู่นกำลังถมกันใหญ่เลยพอเราคลุมผ้ายางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปลูกผักกาดนะครับ ก็เถ้าแก่จะทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไร จะเจาะผ้ายางให้นะครับ แล้วก็เราก็เอาต้นผักกาดมาหยอดหยอดไว้นะครับ คนแกะผักกาดออกจากถาดก็จะแกะวางไว้ใกล้ๆหลุมนะครับ คนปลูกก็จะตามปลูกอีกทีนึงนะทุกคน คนปลูกก็ปลูก คนแกะออกจากถาดก็แกะเราช่วยกันทำนะครับ แยกแบ่งงานกันให้เป็นหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับ เมื่อคนแกะวางผักไว้ให้เราเนี่ย แกะไว้จนครบแล้วเนี่ย เขาเสร็จแล้วเขาก็จะมาช่วยเราปลูกอีกทีนึงนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเถ้าแก่แจ็คอะเขาปลูกผักกาดแค่สองแถวนะทุกคน ก็ทั้งหมดสี่ร้อยต้นนะทุกคน ส่วนอีกแถวนึงเถ้าแก่บอกว่าเถ้าแก่จะปลูกหัวบูนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ปลูกวันนี้นะนี่แหละครับก็คืองานในวันนี้นะฮะ ก็คือปลูกต้นหอมกับผักกาด และแล้วก็เสร็จแล้วปิดจ็อบครับ